เกิดอะไรขึ้นแพรวพราวโพสต์ขอโทษลั่นความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว หลังจากที่แพรวพราวแสงทองโพสต์ก่อนขึ้นศาลคดีที่ดินบ้านที่จังหวัดยโสธร โดยบอกว่าถึงผลจะออกมาอย่างไรในวันพรุ่งนี้ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ขอให้ทุกคนสบายใจและไม่ต้องกังวล เพราะหนูจะเคารพการตัดสินใจของศาลในวันพรุ่งนี้ ถ้าแพ้หนูจะไม่อุทธรณ์ต่อใดๆทั้งสิ้นเหนื่อยค่ะ เหนื่อยมามากพอแล้ว สิ่งที่เรารู้คือต่างฝ่ายต่างรู้อยู่แก่ใจ อาจจะหลอกคนอื่นได้แต่หลอกตัวเองไม่ได้ ถึงยายทวดแม่เทพพ่อก้าน ป้าแจ๋วครอบครัวทุกคนหนูทำเต็มที่ ที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้ หนูสู้เท่าที่หนูจะสู้ได้ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดอะไรหนูขอกราบขอโทษทุกคนในครอบครัวจากใจและสุดหัวใจสำหรับทีมงานที่อยู่ในบ้านหลังนี้ที่ดินผืนนี้ ถ้าเกิดพรุ่งนี้ผลออกมาเป็นลบขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจนะคะ จะไม่มีการยืดเยื้ออะไรต่อให้มันจบ เราจะได้ใช้ชีวิตกันต่อโดยไม่ต้องค้างคาอะไร สุดท้ายแล้วชีวิตคนเราก็ต้องเดินหาความตายด้วยกันทั้งสิ้น ตายไปเอาอะไรไปด้วยไม่ได้สักอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากมีในตอนนี้คือความสุข และมีเวลาให้ครอบครัวมากที่สุด ล่าสุดวันนี้ 30 มกราคม 69 แพรวพราวโพสต์ภาพถือรูปคุณแม่ระบุข้อความว่า หนูทำเต็มที่แล้ว หนูขอโทษนะคะแม่ ขอโทษยายทวด พ่อก้านป้าแจ๋ว ขอโทษทุกคนนะคะ ที่ทำให้ผิดหวัง ไม่โทษใคร โทษตัวเราเอง บทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ